BA Podcast ตอนอยู่เป็นเย็นเจี๊ยบ EP 1 ทำงานวันแรก เราต้องรอด
ภาพคุ้นเคยของผู้ที่เข้ามาใช้บริการร้านเซเว่นอีเลฟเว่นในช่วงเวลาเร่งด่วน ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาซื้อขนมปังและนมเพื่อรองท้องในตอนเช้า ซื้อเครื่องดื่มแก้ง่วงในระหว่างที่ต้องเดินทางไกล หรือจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟหรือบัตรเครดิต เราจะเห็นพนักงานร้านเซเว่นให้บริการลูกค้าทุกคนอย่างตั้งใจด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส แม้ว่าลูกค้าจะมีจำนวนมากเพียงใดก็ตาม หากมองผิวเผิน เราจะเห็นพนักงานมีหน้าที่คิดเงินให้กับลูกค้าและทอนเงินเป็นส่วนใหญ่ แต่รู้หรือไม่ว่าพนักงานร้านเซเว่นต้องทำอะไรบ้าง นอกเหนือจากการคิดเงินและทอนเงินให้กับลูกค้า วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับการทำงานของพนักงานร้านเซเว่นอีเลฟเว่นตลอดระยะเวลาการทำงาน1วันกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่ต้า
สวัสดีครับพี่แอ้
วันนี้จะมาแชร์อะไรให้น้องๆฟังดีเอ่ย
ก็นะครับสำหรับวันนี้เนาะก็ถ้าเป็นวันนี้นะครับพี่ต้าเนาะก็แนะนำก่อนว่าถ้าเราจะต้องพูดถึงเรื่องของการแชร์เนี่ยถ้าเป็นพี่เนาะก็คือว่าในเรื่องของการไปทำงานที่ร้านวันแรกใช่ไหมพอเราไปทำงานวันแรกเนี่ยเราจะรู้สึกว่าแบบเออเราจะต้องทำอะไรดีเราจะปรับตัวยังไงเนาะเราจะต้องเตรียมตัวอะไรเนาะสำหรับพี่นะพี่แนะนำว่าครั้งแรกเลยที่เราจะต้องไป ที่ร้านนะเบื้องต้นเราพยายามคุยกับพี่เลี้ยงดีกว่าพี่เลี้ยงของเราว่าเฮ้ยเราควรจะเตรียมอะไรไปบ้างหนึ่งในเรื่องของการแต่งกายเนาะแต่งกายยังไงให้มันดูแบบเฮ้ยเข้าไปแล้วแบบประทับใจที่ที่ร้านเฮ้ยน้องพร้อมจะมาฝึกงานจริงๆมันเหมือนเป็น first impression เนาะทำให้เราเนี่ยดูดีไงครับทำให้เราแบบ เฮ้ยดูดีในสายตาพี่ๆเดินเข้าไปที่ร้านเนี่ยครับไปวันแรกเนี่ยพี่เชื่อว่าน้องๆเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยปวดขามากเลยรู้สึกเหนื่อยแบบ เฮ้ยปรับทำตัวไม่ถูกไม่รู้จะทำอะไรดีเนาะก็พยายามนะครับเดินเข้าไปหาพี่ที่ร้านพี่เลี้ยงที่อยู่ที่ทำงานของเราเนาะว่าเราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างช่วยอะไรพี่เขาได้บ้างพยายามให้พี่เขามอบหมายงานให้เราแล้วพี่เชื่อว่าการมอบหมายงานเหล่านี้ครับจะช่วยให้เราเนี่ย ฝึกงานไปอย่างราบรื่นแล้วก็สามารถที่จะฆ่าเวลาได้ดีอีกด้วยในเรื่องของการเรียนรู้งานครับผม
แล้วแบบนี้คะเราจะทราบได้ยังไงคะพี่ต้าว่าเราจะได้ไปลงฝึกที่ร้านสาขาไหนค่ะ
ถ้าพูดถึงในเรื่องของการลงร้านลงฝึกสาขาไหนเนาะตรงเนี้ยครับเดี๋ยวจะมีทีมพี่เลี้ยงเนาะคอยประสานตรงเนี้ยกับพวกเราอยู่แล้วนะครับก็จะมีใบส่งตัวนะครับใบส่งตัวว่าเราเนี่ยจะได้ไปฝึกอยู่ที่สถานประกอบการใดนะครับแล้วก็จะมีทั้ง รหัสนะครับรหัสร้านชื่อร้านสาขาตรงเนี้ยครับพอเราได้ตรงนี้ปั๊บเนี่ยเรารู้ใช่ไหมครับว่าเราจะต้องไปลงวันที่1ใช่ไหมครับวันที่1ของเดือนตามรอบนั้นๆจะมีตามประกาศจากพี่เลี้ยงเนาะพอเราได้รับรอบแล้วปั๊บเนี่ยเราได้ไปส่งตัวนะครับสักวันที่29 30หรือ2วันสุดท้ายของเดือนก่อนเริ่มฝึกงานครับให้น้องๆนะครับ เดินทางไปยังใบส่งตัวนะครับที่เราได้รับไปยังสาขาที่เรากำหนดนะครับแล้วก็นำใบตรงนี้ไปให้กับพี่ผู้จัดการนะครับเพื่อให้เขาเนี่ยวางแผนนะครับในการเข้าร้านสาขาให้กับเราครับเราก็จะรู้ว่า ข้อมูลที่ร้านได้รับกับที่เราได้มานั้นตรงกันหรือไม่ครับผม
แล้วทีเนี้ยหลังจากทราบว่าเราได้เข้าผลัดไหนแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะในการลงฝึกปฏิบัติงานวันแรก
เบื้องต้นเลยเนาะถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วครับว่าเราจะต้องฝึกงานวันแรกอย่างที่พี่บอกไปข้างต้นใช่ไหมครับให้เราเนี่ยเตรียมเสื้อผ้ารองเท้าบัตรพนักงานนะครับแล้วก็พักผ่อนก่อนเลยให้มันรู้สึกว่าเพียงพอนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราอาจจะตื่นเต้นแต่เชื่อว่าน้องๆอาจจะตื่นเต้นครับนอนไม่หลับใช่ไหมครับพอเรานอนไม่หลับปั๊บเนี่ยเราอาจจะ ส่งผลต่อร่างกายของเราให้เรารู้สึกเพลียใช่ไหมครับคราวนี้เรารู้อยู่แล้วครับช่วงแรกๆยังไงพี่เชื่อว่าน้องๆจะได้เข้าผลัดเช้านะครับอาจจะเป็น6 โมงนะครับ6 โมงก่อน6 โมงครึ่งถึง บ่าย 3 ครึ่งใช่ไหมครับเปิดตื่นนอนนะครับสักตี 5ตื่นไวนิดนึงวันแรกนะครับสร้างความประทับใจพี่ๆนะครับอาบน้ำแต่งตัวนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณ15 นาทีเนาะนะครับรวมๆอาจจะประมาณสักชั่วโมงนึงให้เวลาแต่งตัวด้วยรวมเดินทางนะครับถึง สาขาประมาณสัก6 โมงนะครับสิ่งที่พกติดตัวเนาะก็ไม่ควรพกเงินไปเยอะนะครับเพราะเราไปฝึกงานในเดียวเนาะอาจจะไม่มีเวลาไปใช้เงินใช้สายช้อปปิ้งขนาดนั้นนะครับ เนาะโอเคคราวนี้ พอไปถึงร้านวันแรกเนาะเราอาจจะอย่างที่บอกไปเราอาจจะยังไม่รู้จะต้องทำอะไรนะครับก็อาจจะ ให้พี่ผู้จัดการเนาะจัดสรรพี่เลี้ยงที่ฝึกงานให้กับเรานะครับเพื่อให้เขาเนี่ยคอยเป็น buddy คอยสอนงานเราเนาะแล้วในระหว่างการทำงานเนี่ย เราอาจจะ มีปัญหาหรือติดขัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราจะได้ประสานนะครับ ให้กับพี่เลี้ยงเนี่ยสอนเรานะครับแล้วคราวนี้ถ้าเกิดว่ามันเกิดปัญหานะครับเกิดปัญหาหรือว่าเราเก้อเขินหรือว่าไม่กล้าที่จะพูดจริงๆกับที่ร้านเนาะก็คุยกับพี่เลี้ยงก่อนได้ครับเราก็จะได้มีการประสานเพื่อให้ทางร้านสาขานะครับแนะนำกระบวนการสอนงานต่อไปครับ
อืมแสดงว่าสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวันนี่ก็มีรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ครับค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเพราะกว่าจะผ่านมาได้เนี่ยบอกเลยว่าจริงๆไม่ง่ายนะต้องใช้พลัง ค่อนข้างเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นแรงกายหรือแรงใจของเรานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นกำลังใจน้องๆนะครับ วางแผนเนาะแล้วก็ ฝึกความอดทนนะครับก่อนที่เราจะจบการศึกษาในอนาคตครับ
อืมแล้วพี่ต้าเนี่ยผ่านช่วงเวลาอย่างนี้มาได้ยังไงคะเนี่ย
ต้องบอกก่อนว่า ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหมือนกันเนาะถ้าเกิดเราไม่เคยผ่านชีวิตการทำงานมาก่อนแต่เชื่อว่าให้น้องเริ่มจากตรงนี้ครับพยายามเรียนรู้นะครับให้ได้มากที่สุดนะครับหากไม่รู้ข้อไหนสงสัยส่วนไหนเนาะให้สอบถามพี่เลี้ยงที่ร้านหรือผู้จัดการก็ได้นะครับเพราะว่าคนที่จะตอบปัญหาในเรื่องของการทำงานได้มากที่สุดก็คือพี่เลี้ยงจากที่ร้านสาขาหรือสถานประกอบการของเราครับ
ค่ะแล้วก็พี่ต้าเนี่ยมีอะไรอยากจะพูดหรือว่าอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆบ้างไหมคะ
ถ้าเป็นส่วนนี้ครับพี่เอก็คือว่าต้องบอกก่อนว่าเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับที่กำลังจะลงฝึกปฏิบัตินะครับให้อยากให้น้องๆเนี่ยกำหนดเป้าหมายของตัวเองให้ชัดเจนครับตั้งใจเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดนะครับระหว่างทางอาจมีความยากลำบากมาก บ้างนะครับต้องขออภัยแต่หากมีความพยายามแล้วสุดท้ายเราก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็ภาคภูมิใจในตัวเองมากที่สุดครับ
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณพี่ต้ามากเลยนะคะที่ว่ามาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้เราฟังหวังว่าประสบการณ์นี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ